รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
Amarin Tiwi.
ที่นิวเรียกทุกคนมาประชุมในวันนี้นะคะ เพราะนิวมีเรื่องสำคัญจะบอกทุกคนค่ะ
เรื่องสำคัญ คุณนิวอย่าบอกนะคะ ว่าคุณนิวจะหาคนสมัครใจลาออกค่ะ
เฮ้ย พูดเป็นลางไปได้ฮะใบบุญ
คือถ้าเกิดว่าคนที่จะสมัครใจลาออกที่พร้อมที่สุดนะครับ คือตาม้าครับ
ครับยินดี24 ชั่วโมง จะบ้าหาเรื่องให้ตกงาน
เอาละค่ะทุกคนไม่ใช่เรื่องสมัครใจลาออกหรอกนะคะ แต่นิวจะมาขอความร่วมมือค่ะ ให้ทุกคนช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของบริษัท โดยเฉพาะเรื่องการใช้น้ำใช้ไฟอะค่ะ
อ๋อ โอ้
ค่ะ ขอโทษนะคะทุกคน มีคนมาขอพบค่ะ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดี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 
คือนึกอยากมาก็มาเดินก็มาไม่ต้องนัดหมายอะไรล่วงหน้าก่อนนะครับ
เดี๋ยวนี้ต้องนัดล่วงหน้า ต้องมีพิธีรีตอง อ๋อเฮียก็ล้อเล่น <laughs> คือเฮียมีธุระด่วนน่ะ ก็เลยรีบเข้ามาหน่อย
อ๋อ ท้องเสียแล้วสิ
ใช่ห้องน้ำอยู่ไหน ไม่ไหวแล้วเฮ้ยจะบ้าเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้น คือเฮียรีบเข้ามาเพราะว่าเฮียอยากให้ทุกคนน่ะช่วยเฮียทำรายการขายคอลลาเจนทางทีวีหน่อยทำได้กันไหม
ได้ครับเฮีย เดี๋ยวเราจะจัดรายการขายคอลลาเจนให้เฮียโดยเฉพาะเลยครับ
เอ้ย มันต้องอย่างนี้สิ <laughs> ที่นี่มันดีนะ สั่งอะไรได้อย่างนั้นเลย <laughs> ดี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  เก่งเก่งเก่ง
รายการขายสินค้าในสื่อยุคปัจจุบันเนี่ยก็มีจำนวนมากมายแล้วก็หลากหลายรูปแบบมากครับซึ่งเขาก็ต่างคิดค้นหาวิธีที่จะทำให้ผู้ชมเนี่ยมาสนใจรายการขายสินค้าของตัวเองให้ได้ดังนั้นก็อยู่ที่ผู้ชมนะครับว่าต้องพิจารณาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจว่าสินค้านั้นนะมันโฆษณาเกินจริงไปหรือเปล่าเวอร์ไปหรือเปล่าและมีคุณสมบัติดีจริงอย่างที่โฆษณาเอาไว้หรือไม่
เอาจริงนะทุกคน ผมยังไม่เคยทำรายการขายของในทีวีมาก่อนเลยอะ
อ้าว แล้วคุณไปรับปากเฮียออสทำไม
คุณสถานการณ์บริษัทเป็นแบบนี้เนี่ยทำได้ทำไม่ได้ก็ต้องรับไว้ก่อนไหมอะ
ว่าแล้วเพราะตอนก่อนที่จะไปตอบเฮียออสนะหันมาสบตากันหน้าตามันว่างเปล่ามากเลยคือ
แต่ทุกคนคะใบบัวเนี่ยไม่เห็นว่ามันจะยากตรงไหนเลยนะคะรายการขายตรงในทีวีเนี่ย จริงไหมแม่
จริง
นี่ถ้าทุกคนสงสัยอะไรนะคะถามแม่ได้เลยนะคะเพราะว่าแม่เนี่ยเป็นลูกค้าประจำของรายการขายตรงในทีวีอยู่แล้ว จริงไหมแม่
จริง
เงินทองก็เลยไม่เคยเหลือเก็บไงคะเพราะว่าลงไปซื้อไอ้ของเหล่านี้ละค่ะจริงไหมแม่
จริง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้อันหลังนี้มันหลอกด่าฉันเปล่าวะนางใบบัว
เปล่านะแม่จริงไหม
นี่
โอ้ย
จริงไหม
โอ้ยเจ็บเด้อ
แล้วอย่างนี้เราต้องทำยังไงอะครับให้คนดูชอบรายการขายตรงในทีวีแบบนี้ครับ
โอ้ยคุณป๋อ มันง่ายมากเลยค่ะคุณป๋อก็ต้องตีเนียนก่อนไงล่ะคะ
ตีเนียน
คือถ้าไปตะบี้ตะบันขายตั้งแต่แรกเนี่ยคนดูเขาไม่ชอบค่ะมัน hard sell เกินไปมันต้องมีลูกล่อลูกชน เริ่มต้นนะคะคุณป๋อก็ต้องเอาดาราค่ะมานั่งคุยเมาท์มอยนู่นนี่นั่นให้คนเขาสนใจก่อนค่ะ
ต้องมี
ใช่เสร็จแล้วเนี่ยนะคะเราก็เริ่มตะล่อมค่ะตะล่อมตะล่อมตะล่อมมาถึงประสบการณ์การใช้สินค้าของดาราคนนั้นค่ะ นั่นละค่ะเสร็จแล้วนะคะ จบด้วยการที่สินค้าตัวนั้นแหละค่ะดาราก็จะควักออกมาขายเลยค่ะแล้วก็แจกโปรโมชั่นลดแลกแจกกระจายเลยค่ะคุณป๋อนั่นแหละค่ะทุกคนเสร็จหมดซื้อหมดเลยค่ะทุกคน
อย่างนี้นี่เอง
ใช่
ป้ากระโดดมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะคะแบบนี้มันจะไม่ผิดกฎหมายการโฆษณาสินค้าในรายการทีวีเหรอคะ
ไม่ผิดคุณนิวไม่ผิดแน่นอนเพราะว่าดาราแต่ละท่านเขาบอกแล้วว่าเขาใช้จริงอ่ะ
พี่ม้าคะ
จริงเปล่า
พี่ม้าคิดเหรอคะว่าเขาใช้จริงๆ
แล้วเดี๋ยวแล้วคนดูใครที่ไหนก็จะไปสนใจอ่ะฮะแค่ดาราคนที่เขาชื่นชอบคนดูก็พร้อมที่จะเชื่ออยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นมันจะไปผิดได้ยังไงอ่ะ
โอ้ยมัน
แล้วเขาใช้ไม่จริงเหรอ
มันหลอกกันเปล่า
เอาแต่นี่ซื้อเพราะว่าเขาใช้นะ
นี่คุณ
หึ
ฉันเข้าไปหาข้อมูลจากเว็บไซต์ www.oy.com นะ คุณรู้ไหมว่าการโฆษณาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารด้วยข้อความเสียงภาพที่สื่อถึงคุณประโยชน์คุณภาพแล้วก็สรรพคุณของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยทุกช่องทางนะไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์วิทยุสื่ออินเทอร์เน็ตแผ่นพับใบปลิวป้ายพาหนะเนี่ยจะต้องได้รับการขออนุญาตจากอย.ก่อนถึงจะโฆษณาได้ทุกกรณี
อืม อืมแล้วอย่างนี้มันมีขั้นตอนยังไงบ้างอะคุณ
ก็ต้องยื่นขออนุญาตข้อความโฆษณาโดยเจ้าของผลิตภัณฑ์และผู้ที่เกี่ยวข้องกับการโฆษณาซึ่งควรจะศึกษาหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการโฆษณาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากประกาศสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาว่าด้วยหลักเกณฑ์การโฆษณาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอย่างถี่ถ้วน
อืม อืม
เพราะการฝ่าฝืนมีโทษตามกฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งห้ามโฆษณาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในลักษณะที่เป็นเท็จเกินจริงหรือสื่อให้เข้าใจว่าสามารถบำบัดบรรเทารักษาหรือป้องกันโรคความเจ็บป่วยหรืออาการของโรคได้เพราะว่าจะมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 30,000 บาทแล้วก็ทั้งจำทั้งปรับ
อืมอย่างนี้เราก็ต้องตรวจสอบก่อนสิว่าสินค้าของเฮียออสเนี่ยผ่านอย.หรือยัง
ใช่อะสิ
อืมแล้วพวกหลักเกณฑ์เงื่อนไขอะไรเงี้ยคุณเราต้องทำยังไงบ้างอะแล้วแบบ ข้อมูลมันเยอะมากถ้าเราไม่เข้าใจล่ะ
อ๋อก็นี่ถ้าคุณไม่แน่ใจนะคุณก็สามารถติดต่อขอรับคำแนะนำได้ที่อย.หรือว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศเลยหรือว่าง่ายๆคุณเข้าไปที่ระบบปรึกษาทางออนไลน์
อืมโหคุณนี่ข้อมูลแน่นมากเลยนะเนี่ย เออว่าแต่ คุณไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า ผมเห็นหน้าคุณดูเหมือนคนท้องผูกมาหลายวันแล้วอะ
ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจอะ ที่บริษัทของเราต้องทำรายการขายของทางทีวีให้กับเฮียออส คือฉันรู้สึกว่ามันดูเป็นการทั้งหลอกทั้งล่อคนดูแล้วก็ดูไม่ซื่อสัตย์กับคนดูยังไงก็ไม่รู้อะ
ไม่เป็นไรหรอกคุณ นี่เราทำงานในโลกมายานะ
ฉันรู้ แต่ฉันก็อยากมีส่วนรับผิดชอบ ให้คนดูแบบว่าได้สบายใจในการดูผลงานของบริษัทเราอะ
นี่แหละครับโลกมายาเนาะแน่นอนว่าบุคคลที่มีชื่อเสียงได้รับความนิยมจากผู้ชมเนี่ยก็มักจะถูกนำมาใช้เป็นตัวแทนของผู้ใช้สินค้าเพื่อหวังดึงดูดให้ผู้ชมเนี่ยอยากใช้สินค้านั้นๆตามบุคคลที่เขาชื่นชอบ แต่ถ้าเกิดรีวิวไปโฆษณาไปแล้วเกินจริง มันก็จะส่งผลให้ผู้บริโภคเนี่ยหลงเชื่อและทำให้เสียเงินด้วยเสียสุขภาพได้ด้วยนะครับ เอาละครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เฮียออสจะเข้ามาที่ออฟฟิศเราเพื่อมาคุยเรื่องพรีเซนเตอร์คอลลาเจนของเฮียเขาที่เขาจะจ้างเราทำงานชิ้นนี้ครับ
แต่งานนี้ นิวขอผ่านนะคะ
ไม่ต้องห่วงครับงานนี้ไม่เห็นจักรแล้
แต่ใบบัวพร้อมมากค่ะ
เฮ้ยวันนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะใบบัว
แน่นอนค่ะพี่ม้า ป่าส่งช่วยพูดให้เฮียออสน่ะเขาเอาหนูไปเป็นพรีเซนเตอร์คอลลาเจนเขาหน่อยได้ไหมนะ
เฮ้ยมันลำบากใจไม่ได้หรอก
โอ้ยได้สินะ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 
มันจะดีเหรอ
ดีสิคะ
เฮ้ยมันอาจจะไม่เหมาะ
เดี๋ยวหนูพูดเชียร์ป่าให้กับแม่เลย
โอเคได้เลยเป็นพรีเซนเตอร์ไป
เดี๋ยว มีใต้โต๊ะกันแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ใต้โต๊ะบ้าอะไรนี่คือให้โอกาสเด็กออฟฟิศเราได้เกิดนะ
ให้โอกาสใบบัวหรือว่าให้โอกาสตัวเองกันแน่ครับ
ตัวเองดิจะได้วาย
เชิญโบเชิญเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเข้ามาเลย ทุกคนสวัสดีสวัสดี
คุณโบ
สวัสดีค่ะทุกคน
โอ้ตัวจริงสวยกว่าในตู้เย็นอีกนะครับ
ในทีวี ช่องฟรีซทำไมเราบ้า
ขอบคุณนะคะ
เฮียคะสวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีสวัสดีทุกคนเดี๋ยวเฮีย
เฮียคะ
อะไรของคุณ นี่คุณโบเขาพร้อมจะเริ่ม อะไรกันนะขนา มีอะไร คุยมาเลยดีกว่า
คือเฮียครับคือผมอยากจะนำเสนอครับนี่ชื่อน้องใบบัวครับอยากจะเสนอให้เป็นพรีเซนเตอร์คอลลาเจนของเฮียครับไม่รู้ว่าจะได้ไหมครับ
ไม่ได้
ทำไมล่ะคะเฮีย
คือเฮียเนี่ยพาน้องโบมาแล้วจะให้น้องโบเป็น brand ambassador คอลลาเจนของเฮียนั่นเอง
อะไรวะอุตส่าห์ตื่นมาแต่งตัวตั้งแต่ตี 4
อ่ะไหนๆน้องโบก็มาเอาละเริ่มงานกันได้หรือยัง
อุ้ยได้เลยครับเฮียเราพร้อมครับ
แล้วโบต้องทำอะไรบ้างคะคุณ
ผมป๋อครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณป๋อ
ยินดีครับคุณโบครับ
มาครับยังโสดอยู่ครับ
เฮียออสฮะเฮียออส
ยินดี ทำไม
ก็นึกว่าอยากรู้จักเฮีย
ส่งครับ
โอ้ย
ส่งอะไรต่อแถวส่งเด
คุณโบครับอันนี้เฮียออสเฮียออส
เรารู้จักกันอยู่แล้ว